สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีไอเทมเด็ดๆนะคะ ที่มาส์กใต้ตานะคะ ของอะไรเนี่ย luna นะคะ เห็นรีวิวในตอตอค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ก็ลองดูค่ะว่าใต้ตาคล้ำๆเราจะหายไปไหม
ใต้ตาคล้ำแต่งหน้าตกร่อง มาดูค่ะว่าไอเทมนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะตัวของพลอยได้หรือเปล่า
นี่นะคะ เปิดเลย จากนั้นนะคะ ก็เอาพลาสติกใสๆออกนะคะ ที่เขาแถมให้มาเนาะ แต่อย่าเอาทิ้งนะคะเนาะ
ให้ดูในชิ้น
ให้ดูเนื้อ มันก็จะเป็นแบบเป็นแผ่นๆนะคะ มีประมาณ 60 แผ่นเนาะ แล้วก็ตักขึ้นมาหนึ่งแผ่น ตักขึ้นมาแบบนี้ ก็จับได้เลย ใช้มือจับได้เลยนะคะ นี่ทาที่ใต้ตานะคะ เนี่ยใต้ตาเราจะคล้ำมากๆ นี่รอดูพรุ่งนี้พลอยก็จะมาส์กไปทั้งคืน ตอนเช้าค่อยดึงออกนะ มาดูผลลัพธ์ตอนเช้าอีกทีนึง เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ตื่นแล้วค่ะ โอ้ หน้าฉ่ำมากตอนเช้า ก็จะลอกออกนะคะ นี่เลย ฟึบ โอ้โห มันเต็มเลยอะค่ะ ผิวหนังมันฟูขึ้นเยอะเลย ดูดิ อีกข้างหนึ่งเลยค่ะ นี่ จากนั้นนะคะ เราก็จะดูผลลัพธ์อีก พลอยจะใช้ไปให้หมดเลยเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ดูผลลัพธ์กันอีกทีนะคะ